สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ อากาศเย็นสบายนะคะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงมาสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะพามาเดินเลาะดู ระดับน้ำนะคะ แล้วก็มาดูนาข้าว เป็นนาข้าวเหนียวแล้วก็นา ข้าวหอมมะลิของเรานะคะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่งามนะคะข้าว แต่พอได้น้ำมาใน เดือนสองเดือนหลังนี้นะคะ ข้าวก็เริ่มดีดตัวสูงขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มตั้งท้องแล้วก็ออกรวงแล้วนะคะ เราก็จะได้กินข้าวใหม่แล้ว ตื่นเช้ามาได้เดินเลาะนาเลาะสวนก็มีความสุขนะคะ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรา ตอนเด็กๆนะคะ เคยใฝ่ฝันว่าอยากจะมาอยู่กลางทุ่งนา มานอนเถียงนานะคะ ตื่นเช้ามาจะได้ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเราแบบนี้นะคะ และแล้วความฝันของเราก็เป็นจริงนะคะ ถึงแม้จะใช้เวลานานนะคะ แต่มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ สี่ปีกว่ากับการกลับบ้านมาทำโคกหนองนา เคยดูโคกหนองนาของหลายๆท่านหลายๆคลิปนะคะ ที่เขาลงมือทำ เขามีต้นไม้มีอุดงอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ให้ร่มเงา เราก็ดูแล้วก็ใฝ่ฝันนะคะ ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะมีต้นไม้มีร่มเงา ให้กับเราเองนะคะ ตอนนี้ต้นไม้เติบโตให้ร่มเงานะคะ เวลาเราเดินชม นาชมสวนนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าแสงแดดจะแผดเผานะคะ เพราะว่าทุกๆก้าวที่เราเดิน เราก็จะมีต้นไม้บดบังแสงอาทิตย์ให้เรานะคะ ดูค่ะ ข้าวงามมากๆเลยค่ะ พอน้ำหลากมาก็พัดพาสารอาหารต่างๆมานะคะ ก็ทำให้ข้าวเขียวงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ทดลองปลูกแบบถี่ๆกันนะคะ ระยะระยะห่างประมาณเมตรนิดๆนะคะ บางอันก็ ห้าสิบเซนนะคะ เพราะว่าคิดว่าเวลาฝนตกมาหรือเวลาพายุมานะคะ รากเขาจะได้เกาะกันนะคะ ช่วยกันพยุงไม่ให้ต้นใดต้นหนึ่งโค่นนะคะ นะคะ ก็เลยทดลองปลูกแบบถี่ๆนะคะ เหมือนโพน นี้ เขาช่วยกันต้านลมต้านพายุนะคะ เขาจะได้รากเขาจะได้เกาะกัน แล้วก็กิ่งใบเขาจะได้ เกาะกันไว้นะคะ ช่วยพยุงกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ก็เลยทดลองปลูกแบบถี่ๆนะคะ ก็มาดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ไข่หอยเชอรี่นะคะ เขาเก่งมากๆเลยนะคะ นี่เขา ไต่ขึ้นมาสูงมากมาวางไข่นะคะ ระดับน้ำก็ดันขึ้นมานะคะ ประมาณเกือบสามสิบเซน เพราะว่าเขาบอกว่าเขื่อนแตกหรือ ยังไงไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าระดับน้ำไหลมาตรงนี้ โชคดีที่ไม่มีฝนตกมา ปะทะ ประดังกันเข้ามานะคะ ก็เลย ตอนนี้ระดับน้ำก็ทรงตัวแล้วนะคะ ไม่ไหลเข้าไหลออก ก็คิดว่าน่าจะประมาณวันสองวันน่าจะลดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานตอนเช้าเดินแบบ น้ำยัง ไม่ยังเริ่มแห้งลดไปเยอะนะคะ แต่พอมาช่วงเย็นน้ำทะลักเข้ามาอีกนะคะ เดี๋ยวจะได้ตัดแต่งกิ่งกฐินเทพานะคะ ตรงนี้ คลุม ต้นข้าวของเรานะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงสวนนะคะ ก็ รอให้น้ำลดแล้วก็จะตัดแต่งกิ่ง แล้วก็เริ่มปลูกผักนะคะ เพราะว่า ถ้าฝนปลายฝนฝนน้อยลงนี้ หน้าหนาวเข้ามาก็ สามารถที่จะปลูกผักไว้กินเองได้นะคะ ตอนนี้ก็กินผักท้องถิ่นพวกผักชยาผัก บุ้งแล้วก็ ผักกระถินนะคะ กินของที่มัน คือเราไม่ต้องดูแลเยอะนะคะ ของพวกนี้เราเขามีให้กินตลอดปี ความสวยงามนะคะ ของธรรมชาติ อันนี้ก็เป็น มะพร้าวที่ได้มาจากบ้านคุณยายนะคะ ต้นสูงแต่เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ท้องถิ่นนะคะ อันนี้อายุเขาจะนานนะคะ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีเลยนะคะนี่ ก็ปลูกไว้อยู่ประมาณ ห้าหก ต้นนะคะ เขาจะทนน้ำท่วม ทนแล้งนะคะ พวกมะพร้าวพันธุ์นี้นะคะ เราก็อนุรักษ์ไว้ ต้นเขาก็จะสูงประมาณสิบกว่าเมตรเลยนะคะ แต่ว่าก็ อายุยืนนะคะ แล้วก็เป็นมะพร้าวที่ทน เพราะฉะนั้นเราต้องมีติดสวนไว้นะคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวกัน หลายชั่วอายุเลยนะคะ ลมโชยมานี่เย็นสบายมากๆเลยนะคะ อากาศดีดี เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศเริ่มจะเย็นๆ เช้านี้ก็ถือโอกาสมากินข้าวนอกบ้านนะคะ แล้วก็นั่งชมบรรยากาศ ฟังเสียงนกเสียงกากันไปนะคะ ส่วนแฟนก็ต้องปรับตัวนะคะ หลังจากเดินทางมาจากอังกฤษก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองวันนะคะ กว่าจะถึงโคกหนองนาเรา ก็พักผ่อน เพื่อที่จะมีแรงนะคะ ลงสวน เพราะว่าหลังจากน้ำลดนี้เราก็ต้อง ปรับปรุงสวนใหม่นะคะ แฟนเขาก็มีโครงการตัดแต่งกิ่ง เพื่อที่จะทำฟืนทำ เอ่อ เผาถ่านนะคะ แล้วก็จะทำคอมโพสต์ก็คือทำปุ๋ยหมักใช้เองนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วนี้เขาทำปุ๋ยหมักใช้เองแล้วแบบว่า ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ต้นผักต่างๆเขานี่แบบกอใหญ่มากๆเลยนะคะ หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จนะคะ ก็จะตกปลาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะลงสวน ระดับน้ำสูงขึ้นนะคะ ต้องมาใส่เบ็ดอีกแล้ว เห็นปลาแบบ เล่นน้ำกันสนุกสนานเลยนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ตอนสมัยเด็กๆ คุณพ่อจะสอนให้ใส่เบ็ดหาปลานะคะ เมื่อก่อนนี้คุณพ่อจะฝึก ให้ดูแลเบ็ดคนละสิบหลังนะคะ เพราะว่าคุณพ่อจะทำ เบ็ดไม้ไผ่ให้เองนะคะ มีลูกทั้งหมดหกคนนะคะ คุณพ่อก็จะให้ดูแล คนละสิบหลังนะคะ จากนั้นก็จะยามวกวกไปวนมานะคะ แล้วก็จะสอนให้ใส่มอง ใส่ไซ ใส่ตุ่งนะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นวิถีชีวิตที่แบบว่าเรียบง่ายสบายๆ โดยไม่ต้องใช้เงินนะคะ เราพึ่งพาตัวเอง บางทีตกกลางคืนนะคะ พี่ชายก็จะพาไปฟันปลานะคะ ในการฟันปลานั้นเราก็จะมี มีดหนึ่งด้ามนะคะ มีดอิโต้ แล้วก็มี กระชังหรือข้องนะคะ ก็จะพายตามหลังพี่ชายไป พี่ชายก็จะเป็นมือฟันปลานะคะ สมัยก่อนเรามีไฟฉายนะคะ แต่จะเชื่อมกับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะเป็นหม้อเล็กๆ แล้วก็มีน้ำกรดนะคะ น้ำกรดนั้นถ้าเกิดหกใส่เสื้อนี่เสื้อขาดหมดนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำกรดที่แรงมากๆ บางทีเราสะพายไปฟันปลา แบตเตอรี่หก น้ำกรดหกใส่เสื้ออย่างนี้เสื้อขาดหมดนะคะ นั่นคือสมัยก่อน ประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ ต้องทำมาหากินช่วยกัน เวลาหาอาหาร เวลาฝนตกนี่นะคะ ต้องเตรียมตัวออกไปหาปลา ไปใส่เบ็ด ใส่กบ คือเป็น เป็นวิถีชีวิตง่ายๆนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาท เราก็อยู่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ความโชคดีของเรานะคะ พอเราได้กลับมาอยู่บ้านมาทำโคกหนองนา เราก็อยากจะพึ่งพาตัวเองนะคะ เราก็เลยพยายามทำ เหมือนสมัยก่อนที่เราเคยทำนะคะ
โดนแล้วนะคะ
ดูเหมือนปลาจะกินเบ็ดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ โมเมนต์หนึ่งความตื่นเต้นของเรานะคะ มาดูกันค่ะ ได้แล้วนะคะ เป็นปลาสวายที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ดูพุงป่องเลย พอน้ำมานะคะ อาหารเยอะ อันนี้เดี๋ยวต้องปล่อยไปนะคะ And away แล้วเจอกันใหม่เมื่อตัวโตๆนะจ๊ะ Daddy กลับมาจากอังกฤษเด็กๆก็มีความสุขนะคะ ดูค่ะมานอนอาบแดดเล่นอยู่กับ Daddy นี่แหละค่ะ น้องหมาฝรั่งนะคะ เช้านี้แดดดีดีนะคะ บรรยากาศเย็นสบายดูท้องฟ้านะคะ โปร่งใสมากๆเลยค่ะ ลมเย็นพัดโชยมานะคะ วันนี้ก็ตัดแต่งต้นไม้ข้างหน้าบ้านไปนะคะ นี่ค่ะ เป็นทรงพุ่ม ตัดเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ ปีนี้ ดูแสงแดดอ่อนส่องมานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตกช่วงบ่ายนะคะ ก็มีญาติพี่น้องแวะมาเยี่ยมเยียนนะคะ พอดีเข้ามางานศพข้างในหมู่บ้านนะคะ
วันนี้ต้มจืดใส่น่ะหลังอุณหมากินหลายมันแซ่บ
ก็เลยอยากมาเยี่ยมเยียนโคกหนองนาเราบอกว่าอยากมาสูดอากาศบริสุทธิ์
ใส่ กระดูกหมูหรือว่า
ได้หายใจนะคะ เราก็ พาพี่ๆเขาเดินชมมุมนั้นมุมนี้นะคะ ช่วงนี้น้ำจะเยอะนะคะ น้ำท่วมก็จะอยู่เฉพาะในข้างบนนะคะ
งูมันเข้ามา
ส่วนป่าน้ำก็ยังไม่ลดดีเท่าไหร่นะคะ ก็มานั่งเมาท์มอยกันถึงอดีตสมัยก่อนนะคะ และทางโคกหนองนาเรานะคะ ก็มีเสาวรส ไว้ต้อนรับญาติพี่น้องของเรานะคะ แล้วเราก็ทำชาสมุนไพร ดอกอัญชัน ใบเตย แล้วก็ตะไคร้นะคะ เพื่อให้ญาติพี่น้องเราได้ดื่มชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ นี่แหละค่ะ บริการพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ และเราก็ยังมีฝรั่งนะคะ ถึงน้ำจะท่วมฝรั่งของเราก็ยังไม่ตายนะคะ ก็ยังมีผลไม้ให้ได้กินนี่ค่ะ เก็บสดๆจากต้นเลยนะคะ นี่คือโมเมนต์ที่มีความสุขมากๆนะคะ ทุกคนก็ มีความสุขที่ได้มาชื่นชมธรรมชาติ มีผลไม้แบบสดๆจากสวนกินเองนะคะ เรามีกล้วย มีเสาวรส มี ฝรั่งนะคะ ไว้กิน โคกหนองนาเรา ดีใจและภูมิใจนะคะ ที่เห็นพี่น้องของเรามีความสุข ได้มานั่งพักผ่อน ได้เป็นศูนย์กลาง ให้กับพี่น้องของเราได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ แล้วโอกาสหน้า เขาก็จะกลับมาอีก แล้วก็เราก็นัดเจอกันช่วงปีใหม่นะคะ ได้มาฉลองแล้วก็มาตกปลาย่างปลากินกันแบบสดๆนะคะ มาทำแคมปิ้ง ชมบรรยากาศรอบๆ เหมือนในอดีตนะคะ หลังจากญาติพี่น้องเราเดินทางกลับไปนะคะ พายุฝนก็เริ่มที่จะมาแล้วนะคะ ดูค่ะ ฟ้าร้องหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าลมแรงอย่างนี้ไม่แน่ใจนะว่าฝนจะตกไหมนะคะ เราอยู่กลางทุ่งนานะคะ เวลาพายุมานี้ลมจะพัดแรงมากๆนะคะ หรือเวลาหน้าหนาวลมหนาวจะพัดมาแบบ หนักมากนะคะ โชคดีที่ต้นไม้เราเติบโตช่วยชะลอลม ช่วยชะลอพายุนะคะ ต้านลมต้านพายุให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้ามาในข้างในโคกหนองนานี้ เราจะไม่รู้สึกนะคะว่าลมแรง เราจะเห็นใบไม้พัดแบบต้นไม้เอ็นเอียงนะคะ แต่เราอยู่กลางในบ้านนี้เราจะรู้สึกปลอดภัยนะคะ เพราะลมเขาก็ชะลอมาเรื่อยๆ เราจะไม่รู้สึกว่า น่ากลัวนะคะ เพราะปีสองปีแรกนั้นแบบว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะ แต่หลังจากปีที่สามปีที่สี่เนี่ยค่ะ อยู่แบบสบายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้นไม้เขามีประโยชน์มากๆนะคะ ทั้งให้ออกซิเจน ทั้งช่วยต้านลมต้านพายุให้เรา เนี่ยค่ะ บรรยากาศกลางคืนนะคะ ความสวยงามในแต่ละวันแต่ละฤดูกาล ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากกลับบ้าน มาทำโคกหนองนา มาปลูกป่าให้แผ่นดิน ก็ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นลงมือทำ เพราะการลงมือทำคือคำตอบ